สวัสดีครับแม่หน่อยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม่หน่อยสวัสดี
สวัสดีครับแม่หน่อยสวัสดีครับ
แม่หน่อยนะครับ
ค่ะ
แม่หน่อยคนฝันแม่นนะครับ
ครับ แม่หน่อยฝันแม่นครับฝันแนวไหนก่อนแม่หน่อยคืออันนั้นแท้ครับ
ฝันว่าเห็นจระเข้ก็ยังว่า ฝันเมื่อคืนนี่สองตัวมาใช้ตัวมันแต่ตัวใหญ่ๆ
จระเข้มาได้ไสอีกครับ โอ้ สารวันพุ่นแล้วครับใหญ่ๆ
จักสิแม่นตัวมาสองตัว
จระเข้
แม่นมาสองตัวใหญ่แห้งที่ซ้ำกูนี่เนาะ
ใหญ่แห้ง โอ้ครับ
บกยุ่มนี่เดี๋ยวนี้
ทำต้นย่อม
ผม
ซ้ำกงยุ่มกงสองกกนี่
ใหญ่ โอ้สองตัว
ค่ะ
จักมาแต่ไส นอนไปเข้าห้องน้ำอยู่พุ่นเจ้าของไปเข้าห้องน้ำอยู่พุ่น
ค่ะ
ก็แล่นนำอีกแล่นนำกูว่ามันยังแล่นนำหลังกูเพราะว่ามันจระเข้สองตัว
อืม
ครับ
บาดนี้ไปเข้าห้องน้ำไปนอนอยู่ ห้องน้ำอีกตัวหนึง เป็นตัวลูกมันบาดนี้
โอ้ลูกก็มีอีก
ลูกก็มีอีก
เป็นสามนะคันถ่ายมีลูก
สามตัว
ครับน่ะ
อืม
บาดนี้เพิ่นไปเบิ่งตัวหนึงอีกบาดนี้ มันเป็นหยังคือบ่จระเข้จะเมียงคือบ่หนีจากนี้ว่าซั่น
ค่ะ
อืม
เพิ่นไปเบิ่งแล้วเพิ่นออกลูก
เอา
จระเข้ออกลูก
ออกลูกอีก
เห็นฮอดลูกพร้อม
ว้าย
เห็นออกลูกพอ
น่ะ
ได้ลูกน้อยพ่อตัวนี้
แล้วลูกน้อยพอ
ว้าย สร้างว่า
ไปเบิ่งแล้วเพิ่นไปออกมันก็แล่นหนีบัดนี้แม่มัน
ทิมลูกนี้เลย
ทิ่มลูกหนีเลย
โอ้
ได้ลูกแล้ว
ย
บาดนี้ทิ่มลูกหนีเลยไปแล้วเบิ่งลูกมันให้ลูก 8ตัว
ทิมลูกหนี้ ค่ะ
แน่ลูกแปดตัว
แม่น
ลูกแปดตัว
ลูก8ตัว
นับแล้ว
อืม
นับได้ลูก8ตัว
ลูกแปดตัวเลย
แม่น
ครับ
ค่ะ
8ตัว
ครับ
บัดนี้ตัวผู้4ตัวแม่ ตัวผู้4แม่4
โอ้รู้จักฮอดตัวผู้ตัวแม่พู้นเนาะ <chuckles>
แม่ สี่
แม่น
สี่อ่ะจดไว้นะครับทีมงาน
โอ้เบิ่งรายละเอียด
ค่ะ
เบิ่งละเอียดว่า
เติบอยู่
อืม
สุดโตเลยเบิ่งละเอียดว่าสุดโต
แปดตัว
<laughs> มันเป็นจั่งใดคือตัวผู้ตัวแม่นี่มันลักษณะจั่งใด
เลย จักมันจะเป็นตัวผู้ตัวแม่บ่สุดโตเลย
แต่ว่าแม่ฮู้จักว่าตัวผู้
อืม
รู้จักบ่ตัวผู้ตัวแม่
ตัวแม่ ครับ
ค่ะ
ตัวผู้แม่ตัวผู้4ตัวแม่4
คันถ้าเอาเป็นนี่ถูกเด้อครับเพราะว่ามี FC แปลถูกตลอดที่มาติดตามกับแม่หน่อยครับ
ค่ะ
ตอนที่ฝันน่ะเข้ามาสองงวดซ้อนบาดนี้ก็บ่ฝันเลยเลยบ่ได้มาติดตามครับ
อ
บาดืนี้มาจระเข้
ม
มันเว้าได้อยู่บ่คะ
น่าละแม่นบ่
ฮะ
มันกัดแม่หน่อยบ่กะว่ามันได้คาบได้หยังบ่หรือบ่ได้คาบ
บ่ล่ะ มันออกเลยตัวนี้แม่มนี้เลย
โอ้หนีเลย
นี่เลย
โอ
ทิ่ม้ลูกไว้ห้องข้างห้องน้ำหันเลย
ครับ
อืม
ทิ่มไปว่าจะโตว่าจะโตเลย ทิ่มลูกคนนี้เลยแม่ก็หนีลูกทิ่มลูกไปเลยให้ห้องน้ำ
อืม
ค่ะ
หัน
ครับ
อืม
ผัดไปเบิ่งลูกมันนับแล้วไปยังคือบุนี้แม่ลูกแม่มันวัน ลูกก็บ่หนีเลยบัดลูกบ่หนีนำแล่นอยู่หันก็หันเลย
ปู่สี่แม่สี่
ลูกผู้แม่แม่สี่
ครับ
แปดตัว
แปดตัว
ครับ
แปดตัว
มีทั้งหมดแปดโตว
แปดตัว
ค่ะ
ออกมาเลย
จระเข้สามตัวทั้งหมดมาที่แรก
ค่ะ
ตอนที่แรกมาสองมาออกลูกมากับลูกอีกตัวหนึ่งร่วมกันก็เป็นสาม
แม่น
ค่ะ
มาออกลูกอีกแปดตัวอีกบาดเนี่ยอ้าวสิเตปี
แม่น
แปลว่าจั่งใดเนาะแม่
เป็นเลขแนวใดบาด
ใจเดียวจ้ะ
ตีเลขจั่งใดเนาะบาดนี้
ครับ
เอาแม่ลองตีให้ FC เบิ่งก็
เพิ่นได้บอกเลขอยู่บ่คะ
ฮะ
ดูจ้ะ
ได้บอกเลขบ่
บ่ได้บอก
บ่ได้บอกบ่เห็นเลขเห็นหยัง
บ่
มาออกลูกให้เห็นซื่อๆติ
บ่
แต่แม่หน่อยต้องมีเลขเด็ดแท้บอก FC โลดแม่น้อยตัวใดครับ
ผัดไปอัน
เห็น
โถเด้อผัดไปนับเบิ่งเล็บมันน่ะนับอัน
ครับ ครับ
นับตัวเลขขี้น่ะ
ครับ
ค่ะ
ทางหนึ่งนั่นทางหนึ่งแปด
ทาง18
แม่น ทั้ง17
ทาง17
แม่น
7
87
อืม
87
แม่น
อันนี้คือเลขหยังแม่
เล็บนับเล็บ
นับเล็บบ่
นับเลข
นับเด็บ
สามตัวล่ะครับมีบ่เลขสามตัว
เล็บจระเข้บ่
ผัดไปรับตัวหนึ่งนั่นโหเด้อผัดไปรับตัวหนึ่ง หางนั่นหางตัวหนึ่งหางตัวผู้นั่นมีสาม
โอ้ยจระเข้สามหาง
เอา
แม่น
ว้าย
จระเข้สามหาง
แนวใดอีกบาดนี้
จระเข้สามหางบัดนี้
ป๊าดบ่เคยได้ยินพี่น้อง
ครับผม
มันเป็นเรื่องแปลกเด้อบาดนี้
บัดนี้จระเข้สามหาง
บน387ซะบ่ล่ะครับ
หึ
กับซอยกันตีเนาะครับเนาะ
ซอยกะตี
แปลว่าจั่งใดล่ะแม่
เอาจากปากแม่หน่อยครับฟังจากปากแม่หน่อยเลยครับ
ฮะ
ตัวไหนครับสามตัวนี่ตัวไหนครับ
สามตัวนี่มัน387
387
แม่น
387
แม่น
ครับ
แล้วก็87
เนี่ยสองตัว850เด้
850โอ้850
แม่น
ชุดหนึ่ง
อีกชุดหนึ่ง
อีกชุดหนึ่งน่ะก็ 76
อืม
76
76
76
อ๋อ
850ก็มา76ก็มา
แม่น
แล้วก็387
แม่น
แล้วก็ตัดเลน
ตาเลน
แม่น
8778 ครับ
ตาเลนเอา
เป็นเลขสามหางครับ
อืม
แม่น
ตัวผู้ตัวเมียบ่แยกบ่ครับ
สามหาง
บ่แยก
บ่แยกเลย
บ่แยกเลยอยู่นอนกันจุนพูนเลยกองจุน
ครับ
ค่ะ
พูนเลย บาดนี้ล้นมาแม่มาหามัน
นะกลับมาอีก
ก็ไปอีกแม่มัน
เอ้ามายังอีกเนาะคาบลูกนี้อีกอ่ะ
คาบลูกนี้บัดนี้ คาบลูกนี้อีก
ฟังให้จบเด้อครับเด้อ
โอ้ยครับครับครับ
คาบลูกนี้ไปเข้าห้องน้ำเพื่อสองคาบลูกนี้อีกบัด
ครับ
ผัดไปเบิ่งนั่นเหลือลูกสี่ตัวโอ้สามตัวบัดนี้
ค่ะ
อืม
เอาไว้ให้สามตัวเลยบัด
คะว่างไว้สามตัว
วางไว้สามตัว
ค่ะ
อืม
วางไว้สามตัวเลย
เอาไปแปลได้ก็แปลเนาะครับเนาะ
มันบ่คาบหนีเบิดเลย มันบ่หนีเลยคาบเอาไว้ให้สามตัวเลย
อืมครับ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 
คาบ
ตัวใดล่ะบ่หนีแม่
ไปหก บ่หนีเลยผัดไปเบิ่งแล้ว เอ้าจังได๋ถึงเป็นแนวผัดไปเบิ่งคาบตัวผู้หนีเบิดซุตัว
ค่ะ
ครับ
เอาไว้ตัวแม่สาม
ว่าจะวน30ซะบ่ล่ะครับหนีไปเบิด
กับซอยกันเตียวนะครับ
ซอยกะตี
ครับ
แต่ว่า
อี
เป็นความ
ได้เลข
แม่ตี
ฝัน
แล้วเด้อ
เป็นตัวใดได้ไหมแม่
เอาแต่ได้เลขมาแล้ว
ได้เลขแล้วค่ะสามหางเนาะค่ะเนาะ
แม่น
เดี๋ยวจึงสิจดให้
ค่ะ
FC เบิ่ง
ครับสรุปคือตัวแม่เพิ่นบอกกันนะครับ
ค่ะ
ครับ
สำหรับตัวเลขนะครับ
387
ตัวใดแม่เว้าสู่ FC ฟังชัดๆแหน่
แล้วก็
387 850แล้วก็76
ครับเอาตามนี้ครับ FC เดี๋ยวสิจดไว้แคปหน้าจอเนาะครับเนาะเอาถามยัง
ครับ
ค่ะ
อีกครับไปที่ถามยังครับ
ผู้ใดสิตีเป็นตัวใดกับซอยกันตีเนาะแม่เนาะเพราะ
ครับ
ค่ะ
ว่าแม่ฝันแบบนี้ฝันจากมือแล้วแม่
ครับผม
ฝันมื้อคืนวานนี่
โอ้ฝันใหม่ๆนี่
ขึ้นบ้าน
แม่นฝันใหม่ๆเลย
จำได้คักเนาะ
จำได้คัก
ครับ
จำได้คักเลย
จำได้คักจำได้แม่น
แม่นจำแม่นเลย
ครับ
ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของแม่หน่อยครับเลข3ตัวงวดนี่ครับ FC 387 387ครับแล้วก็อีกชุดหนึ่งเนาะครับ850 850ครับเลข2ตัวนี่เป็น7676ครับ FC งวดนี้ครับขอให้มีโชคใหญ่ครับแม่หน่อยครับ FC เนาะวันที่16กันยายนพศ2567ครับสำหรับคลิปนี้ก็ลา FC ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับรวยๆครับ แต่ยานเพิ่งไปใช้ FC บ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบต.นายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา
พู
เมตตามหานิยม
ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ